ก่อนคบ
เธอครับ
ว่าไง
เธอทำอะไรอยู่ครับวันนี้ไปไหนมาเจอเรื่องร้ายๆบ้างไหมคิดถึงเขาแล้วใช่เปล่า ทานข้าวแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว ถามเป็นชุดไม่เว้นจังหวะให้ตอบเลย
ก็พอเป็นแชทเธอแล้วมันมีเรื่องอยากคุยเยอะแยะไปหมดเลย
ถามเขาอยู่ฝ่ายเดียว ไม่เบื่อบ้างหรือไง
ถ้าเธอพูดได้ไม่หยุด24 ชั่วโมงเขาก็ฟังได้
เวอร์เวอร์ต่อมทอนซิลอักเสบพอดี
อ้าวงั้นเขาจะเป็นเสมหะ
แล้วถ้าหน้าเขาเป็นกระ
เขาก็จะเป็นอีสุกอีใส
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดเป็นหมา
เขาก็จะเป็นแมว
แล้วถ้าเขากลายเป็นแม่น้ำแคว
เขาก็จะเป็นเจ้าพญาให้
แล้วถ้าเกิดเขาไม่น่ารัก
ต่อให้เธอเป็นหมาปักเขาก็รักหมดใจ
เขินวันนั้นเห็นผู้หญิงมากดหัวใจรูปเธอ คือใครอ่ะ
อ๋อรุ่นน้องที่มอเขาไม่ได้อะไรเลย
เหรอ
โอเคเดี๋ยวเขาบล็อกให้เพื่อความปลอดภัยในระยะยาว
ไม่ต้องขนาดนั้น เขาไว้ใจเธอ
หลังคบ
เธอทำอะไรอยู่เหรอ
หายใจจะถามอะไรนักหนาเนี่ย
เอ๊ะเขาเพิ่งถามไปข้อเดียวเอง
เมื่อวานก่อนก็ถามไปทีนึงแล้วนะทำไรทำไรเนี่ยถามซ้ำๆซากๆ
เอ้า ก็ปกติเขาก็ถามกันทุกวันไม่ใช่เหรอ
นี่เธอเป็นคนหรือสมุดไดอารี่เนี่ยต้องให้เขามาจดมารายงานทุกวันเลยเหรอ
ช่วงนี้เหมือนเขาจะเป็นไข้ไม่สบาย
ก็ไปหาหมอสิเฮ้ยแล้วบอกกูแล้วมันจะหายไหมเนี่ย
เมื่อก่อนถ้าเขาบอกเหมือนจะเป็นไข้ เธอต้องตอบเขาจะไตวายเป็นเพื่อนนี่
เอาอีผีนี่แกล้งกูอีกจะให้กูอายุสั้นซะแล้ว
แล้วคนที่ทักมาชวนเธอไปห้องเมื่อวันก่อนคือใครอ่ะ
รุ่นน้องที่มอกำลังดูใจกันอยู่ทำไมอ่ะ
เอ้า อีกระชายขายไม่ออกนี่ มึงยังกล้าถามว่าทำไม
ไปตามโคตรเงาญาติพี่น้องมึงมาถอนมั่นกูเลยนะอีเวน